ท่านเลยนะครับ ที่ติดตามพี่เรผ่านช่องทาง YouTube นะครับจเร รีแลคซ์นะครับ อ่ะเช่นเคยครับวันนี้บรรยากาศสดๆแต่ว่า น่าจะเป็นอะไรที่ เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ ปกติจะ stream สดช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ พอดีวันนี้นะครับ นัดลูกค้าไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยต้อง โทรนะครับ โทรคุยโทรขายเพราะว่าช่วงนี้ โควิดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับก็มีทั้ง ลูกค้าที่ป่วยแล้วก็มีนะครับ ก็เลยต้องระวังตัวกันเป็นพิเศษอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ชื่อคอนเทนต์ของวันนี้ก็คือเดี๋ยวพามาดูไม้ราคาตกกันนะครับ เนาะแล้วก็มีวงเล็บไว้ด้วยว่าไม้ราคาตก ต้องรีบขยายครับ ไม้ราคาตกอย่าไปขายนะครับอย่าไปขาย ในเมื่อขายไม่ได้ราคาก็มาขยายพันธุ์อ่ะสวัสดีครับ2คนดู ใครเข้ามาแล้ว เม้นทักทายกันได้นะครับ อ้าวลืมบอกไปต้นเมื่อกี้นะครับเป็น ตระกูล anthurium หรือว่าหน้าวัวใบนะครับที่มีชื่อว่าโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นตัวนี้อาจจะด่างชมพูอ่อนๆนะครับ ไม่ได้ชมพูเข้มอะไร ต้นที่2อันนี้อัลโบนะครับเป็นมอนสเตอร่าอัลโบ อันนี้ใบใหม่เขานะครับใบใหม่เขา ประมาณฝ่ามือ ต้นต่อไปต้นนี้ก็นักสะสมไม้ก็ยังเก็บกันอยู่นะ <laughs> ก็ยังเก็บกันอยู่ ก็คือก้านส้มนะครับเป็นฟิโลก้านส้มแต่ไม่ด่างนะ ก้านส้ม ส่วนตัวนี้เป็นฟิโล ลายเมฆนะฮะฟิโลเดนดอน ลายเมฆ เหมือนภูจีบไหมภูจีบลายเมฆอ่ะก็ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นฟิโลลายเมฆ ส่วนตัวนี้ครับฟิโลเดนดอนพัสตาสนัมนะครับพัสตาสนัม เป็นลูกผสม ระหว่างกอริโอซัมกับอ้อโทษครับต้นนี้แมกโนเวลครับ แมกโนเวลเป็นลูกผสมของ พาสตาซานัมแล้วก็กอริโอซัมผสมกันนะครับ ออกมาเป็นแมกโนเวลโอ้โห คอเบอเริ่มเลยฮะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันหน่อยเร็ว เม้นทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เป็นมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ เป็นไทคอน ตัวนี้ยังไม่รู้ชื่อเขาเลย อันนี้เป็นดิฟเฟรนนะครับ เป็นตระกูลดิฟเฟรนบาเกีย แต่ไม่ใช่เศรษฐีวิลสันนะ น่าจะเป็น ไม่รู้แฮะ ไม่รู้ชื่อเฉพาะอะไร เพื่อนๆคนไหนทราบก็พิมพ์เม้นบอกให้หน่อยนะ รู้ว่าแต่มันเป็นลายพราง ส่วนต้นนี้เป็นหงสา ใครไม่เคยเห็นหงสานี่ฮะ หงสา ตัวจริงเสียงจริงเลย ถ้าเทียบกับวิลสันแล้ว หงสาต้นจะเล็กกว่านะครับ ปลูกหรืออายุเท่ากันไซส์อันนี้ฮะ วิลสันจะดูอวบกว่า จะสังเกตว่า หงสาจะไม่มีเสี้ยนเสี้ยนนะครับ เห็นไหม จะไม่มีนะ เส้นเขาจะยาวติดกันเลยครับ ลายก็จะยาวแบบนี้เลย เต้าหู้เปิดบ้าน อาจจะเปิดบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เต้าหู้หนีไปเล่นละ ช่วงนี้ไม้ราคาตกก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขยายพันธุ์ นะครับ ขยายพันธุ์ไป ยิ่งโดยเฉพาะอีพีขาว รอให้ได้ไซส์แบบนี้ก่อนนะครับ ค่อยขาย อีพีด่างขาว เอาแบบใหญ่ๆไปเลย ตอนนี้ก็จะรักเป็นพิเศษหน่อยนะครับ หูช้างด่างขาว ซึ่งโอ้โห ช่วงแพงนี่ แต่แล้วสะดุ้งเลยฮะ <laughs> ถ้าช่วงราคาจี๊ดๆเลยต้นนี้ก็หลัก 4-5 หมื่นเลยนะครับ ไซส์ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ไม่ถึงแล้วครับ ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว ราคาก็ลดหลั่นลงมา เนี่ยจะสังเกต ลายก็เป็นลายหินอ่อนนะครับ พี่เก๋พ่อโทรหา อ๋อ โทรกลับแล้วเนาะ โอเค นี่ฮะ หูช้างด่างขาว พี่เรมีต้นแม่ต้นเดียวนะครับ ส่วนข้อ ตอนนี้ก็มีหน่อเล็กๆอยู่ประมาณ 4-5 หน่อ ก็ต้องเอาเข้านโยบาย ราคาถูกก็รีบขยายครับ นโยบายนี้ยังใช้ได้อยู่ <laughs> คือราคาถูกมันขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายนะครับ อย่าไปขาย เนี่ย อีพีเก็บไว้เลย อีพี ลายอัลโบ อ่ะโอเคครับ วันนี้เอาต้นไม้มาอวดเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้ว อย่าลืมเม้นทักทายกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเอาไม้ราคาตกมาอวดอีกนะครับ อย่าลืมนะ ราคาตกก็อย่าขาย ทำจำนวนนะครับ ทำจำนวนเก็บไว้ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ